อันเริ่มแรกเขาต้องเล่า
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมาณวันที่20เนาะครับสวัสดีครับ
ครับ
มาตามเลขโค้งสุดท้ายกับพ่อตีเด้อพี่น้อง
ถือว่ารอบนี้โค้งสุดท้ายนี้
เสือบนตรงนุ่งหัวร้อน
คัดเด็ดแล้วครับเนาะพอเนาะ คือสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่พอตัวเลขกับคลิปที่แล้ว
เปลี่ยนหน่อยหนึง
เปลี่ยนหน่อยหนึ่ง
เปลี่ยนหน่อยหนึงอ๋อดีแล้วพี่น้องที่แอดมาตาม
แต่ว่า ตัวมักยังคงที่อยู่
โอ้
มักยังคงที่อยู่แต่ว่า ถ้าสิเอาบนให้เบิ่งให้จักสองสามหางนี่ดอก
โอ้ยเอาบนให้นำแน่กันว่างซั่นเพื่อ
เอา เอาทั้งบนทั้งล่างละ
ลองเบิ่งข้างบนนะเดี๋ยว
พอโค้งสุดท้ายแล้วเด้
รางวัล ที่หนึ่งเนี่ยเนาะสลากกินแบ่ง บน ของงานจักโมงพอ
6 โมงแลงครับ
โอ้
6 โมงแลงแต่ว่าตัวปัดก่อน6 โมงนั่น6
ครับครับ
โมงแลง6 โมงเช้า
ครับ
ปากกาแล้วมัน
บ่
เดี๋ยวขึ้นไปเอาอีกทีกัน
เอาที่สิให้ เขียนรวดหรือบ่
เขียนนั่งเขียนลงทางพ่อกับแม่ก็ดี
เนี่ยแล้วปากกา
พอแล้วเขียนให้เลย
แล้วปากกาเนี่ย
โอ้นี่
แทนเขา
เดี๋ยว มันเคยมีอยู่ทีแล้ว
เอาอันเข้ามาตามหันไหม
ที่เฮา
พอแต้มเขียนเนี่ย
เอามางวดแรกไหม
แม่นบ่เขียนอยู่นี่ดิ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เขียนนี่ ว่ามันเขียนใส่หนีอยู่บ่
เดี๋ยว
เขียนเล่มไหน
แม่นบ่ แม่นแม่น เดี๋ยวกันได้แม่น
แม่นอยู่ตัวนี้พอตีนี่
เออใน75น่ะ57 น่ะ
แม่นบ่
นี่
เออ
แม่นครับตัวนี้แหละ
ตัวเดียวกันตัวเป็นเลขบ้าวแหลมห่วย
เอาวางลง
โทษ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 
เฮ็ด
เอาเดี๋ยวบ้าวแหลมที่ให้
ว่าเอามาวางลงพี่ ให้หมู่เบิ่งนำแหน่
เขาดูหรอกเขากล่องเขาได้อยู่
พี่น้องเบิ่งเด้ออันที่อันนั้น
ของเดิม
ของเดิมของเดิม
ของเดิม
ครับ
เอางวมหันนะพี่น้องครับผม
ครับ นี่คือของเก่าของเดิมเนาะ
ครับ
ที่คลิปที่แรกนะครับมาตามต้นงวด
ครับของพ่อตีนะครับเนาะ
ครับมื้อนี้ก็จะมาตามโค้งสุดท้าย ยังอยู่ตัวเก่าบ่เลขเฮาจังค่อยรอติดตามไปนำกันครับพี่น้องซี่
ครับ ก็เบิ่งฟันธงครับผม พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะเอาไว้เทียบเคียงกันครับผม อ่ะเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อกัน
เอาอัน กระดาษมา
ครับนี่ละกระดาษกันเลย
ฮะ
จะเปิดให้เพื่อเดียว
ครับพ่อแต้ม
ว่า มันมีในห้องบ่ล่ะ
มีตัว
เดี๋ยวเขียนเอาแล้วพ่อเพิ่นสิให้เขียนเอาให้เขียน
เขียนเอาครับเขียนได้ไหม
โอ้ เขียนเอาเนาะ
ครับ จะ ต้น หนึ่งแรกก็ห่วง มีของคนมาหลายเนาะ
ครับ
มาหลายมัน ก็เลยเบิ่ง สงสัยว่าเลขหกเลยเห็นดอกเลยเอาลงให้สองตัว ลงให้สองหาง
เอาใช้วันที่เอาพ่อแต้มเขียนนะ วันที่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ อันพ่อแต้มเขียน
มันวันที่สิ
เขียนบัญชีเขียนเลขนี่ละ ใจเย็นคุยกันไปก่อน คุยกับพ่อมันก่อน
นางเบิ่งขี้โพยนี่แหละพี่น้อง
<laughs>
เสียกับพ่อนุ่งเนี่ย
ยังเนาะ
ก็ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยกันได้ลูกหลายคนหลายหัวนมดำเบิด <laughs> ลูกเรียน
บ่ได้จีบออกจากกัน
บ่ได้จริงครับ
บ่ยามเรามาวางแผลใส่กัน
ครับประกบว่านี่จะ
อ๋อ
เดี๋ยวที่มาจะค่อยเอาวิ่งไปรวด หาเซล
ครับ
ประกบเส้น
เอาตัวที่พ่อแบบมั่นใจเลยฟันลงมาเลยครับ
ครึ่งวัด ครึ่งวัดลองหันครึ่งวัดลองหัน 28 ลองหัน
โค้งสุดท้ายเลย เน้นๆไปเลย
คือห้อนบ้านเฮียหลังหันอะไรเหมือนหอนดอก28เนาะ
ครับ ครับครับ
คือห้องบ้านเฮียแล้ว ปลาเขาเฮียแล้ว เหยียบตีนอย่างดีแต่ว่ามัน สองรอบแล้วว่ามัน
คักต่อไปสิ
บ่มีออกว่าซั่น มันลงไป รอบสุดท้าย
ก็นิดเดียวพอ
อันนี้ก็ออกความขาดซ้ำว่าซั่นเนาะ
29ฟันล่างอย่างเดียวฟัน2 ออก 28
ครับ ครับเอาเดียวครับ ครับ
มันสุดยอด
โอ้ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
เลยว่าคือจะห่อนวานปลาหมูแห่
เอาให้พ่อแต้มเป็น
เหยียบตีนขาดแล้วยังบอกความขาดอยู่
ผู้เขียนนะครับพี่น้องซี่ อันนั้นอันเก่าบ่พ่อแต้ม
ไม่ทั้งบนทั้งล่าง
อันใหม่บ่
ไม่โคกไทย
โอ้ลอกเอาอยู่หั่นบ่
ครับ
ครับรอย
โอ้ เอาคุณพ่อบ่เขียนเด้อพี่น้องซี่ให้พ่อแต้มเป็นผู้เขียน
ครับ พอเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ยแดดแดดมึงดู
ก็บ่มีเวลาฮอดพักผ่อน
แดดอ่ะเพิ่นบ่ค่อยได้พัก
มากัน
ครับ
นั่นฟักทองหมดแล้วบ่พ่อ
หมดแล้วครับ
น้ำบ่ท่วมติ
น้ำเสียมันเน่าแล้ว
อืม
มันเลี้ยงดูไร
เอาพี่น้องเบิ่งรอซะก่อน มันสิฟังแต่อาจารย์เซียนอดี เดไปไกลหลาย
บ่ได้เอาขากล้องมานำบ่แล้ว
<laughs>
เอาค่อยๆเบิ่งนำกันชมบรรยากาศ นี่แหละครับพี่น้อง FC แดดร้อนปานใดก็ตามให้พี่น้องเราอยู่ไกลเด้พี่น้อง FC นี่เดินทางมา
ครับ
ลองเอาบนไป
เอาบนไปนำติพ่อ
ครับ
ลองเบิ่งพี่น้อง FC
นี่
โอ้ได้บนพร้อมมาเที่ยวนี้ได้บนพร้อม
ครับมีบนมีล่าง บนล่างบนล่างล่างบน
อ๋อครับพูดอะไร
อือฮึ
อืม
ตั้งวิ่ง7
น้ำค่อยครบสูตร
เดี๋ยวเอาให้เอานะอีเป็ดมัน เอามาเพียงเดียวเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดเอา
เลขบนวิ่งตัวใดพ่อแต้ม
อืม
บ่มีเห็นบ่ วิ่งตัวใดพอเลขบนพอ ก็เที่ย
ก็
พี่น้อง FC เพิ่นอยากเอาไป
จังไดล่ะ เอา
เป็นเลข ตัวเจาะตัวเด่น
ลงก่อนเลขบน <laughs> คู่
แบ่งอยู่วันสองคน
กับขีด มันท้ายมันบอก
เพราะว่าน้องก็ยังถือมีวันน้ำก็ยังว่าอยู่
เป็นขี้เนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ที่ติดคู่ว่า บ่แล้วก็ที่ขี้กันมาท้ายมันบอกกันกับ 93แต่ว่าก็
เขียน
มักเจ็ดคือเก่าดึงเจ็ดคือเก่าล่างว่า
ครับ
460
บนก็สามหาง
มี37 60 79เนาะบน
ครับ
แสดงว่าบนล่าง7กันนะเลขวิ่ง
ครับเจ็ดคือกันนะเจ็ด
ครับ
คือกันนะ
ใส่กลมๆนี่เขียนบ่เขียน เข้าใจเนาะซ้ำนี้เนาะ
ครับ เนาะพี่น้อง FC
เอาพี่น้อง FC ครับผม
เอา
บ่าวแหลมมักสุดเลยอยู่หันเลข3ตัว
พี่น้องเบิ่งเด้อบัดเด้อพอเตรียมเขียนแล้ว
460เด้อพี่น้องอย่าลืม6 กับ9ครับผม
เอาบรรยายมาแล้ว
ปีนไว้นำเด้อพี่น้องครับผม ครับรัฐบาลไทยครับผม1 กันยายน 2567ครับผมครับ พ่อตีครับพี่น้องกำลังที่ว่าบ่าวแหลมพารวย <laughs> พ่อตีครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับพ่อฟันล่าง2ตัวเดียวครับผมฟันเน้นๆเลยตัวเดียว2เก่าครับผมออก 28ครับผม
เอาบ่แหลมบอกบ่แหลมบอก
ครับสำหรับงวดนี้ครับผมครับเลขบนเนาะครับเนาะพอมันมีบนมาฝากพี่ฝากน้องนำครับผมครับเลขบนจะมี3 7 6 0 7 9ครับพี่น้องครับ สำหรับเลข3ตัวครับผม406 460ครับฝากพี่น้องอีกนิดนึงครับผมเลข6พ่อเพิ่นกลับให้ในเด้อพี่น้องครับผมเป็น4 490นำเด้อพี่น้องกันไว้ครับผมครับ
ฟังบ่แหลมเบาเด้อพี่น้องเด้อ
079ครับผมแล้วก็3037ครับผมครับสำหรับเลขล่างครับผมพอเพิ่นฟัน7ตัวเดียวนะครับนอกเลขวิ่งครับพี่น้อง FC อย่าเฝ้าสงสัยเลขบนคือบ่มีเลขวิ่งบ่าวแหลมครับผมเลขวิ่งกะพอเพิ่นบ่ได้ให้เด้อครับผมสำหรับเลขบนเนาะครับเนาะครับให้แต่เลขล่างครับผมล่างวิ่ง7ครับ ฟันเน้นๆมากก็มี07ครับผม75ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับพี่น้อง FC ติดตามทั้งช่องของพ่อแต้มพารวยเซียนนาดีครับผม พารวยครับผมกับบ่าวแหลมพารวยก็จะเห็นเนาะครับเนาะครับอันนี้คือ
ครับ
โค้งที่สองครับพี่น้อง
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายครับผม
ครับโค้งสุดท้าย
ครับ เอาเบิ่งแล้วพิจารณากันเอา
หาจัดรถป่ะเนี่ย
ครับตัวรองนะครับเนาะ
งวดที่แรก
พี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อบานเบาแหลมเว้าไปแล้ว
น้ำจิ้มนะครับ เอาถือว่า เลขวิ่ง
ล่างพี่น้อง0775ครับตัวร่อง 294805ครับพ่อประเด็น07กับ
พี่น้อง FC หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับเนาะ ตัวใดเนาะทะเบียนรถ
75 นี่ล่างนะพี่น้องเด้อ ส่วนบน
<laughs> 8044
เบิ่งแล้วก็สิแม่นเน้น460เนาะพี่น้องเนาะ60นะครับ เอาเลขบ่หลายหางพี่น้องเนาะบนก็3หางล่าง2หางส่วนตัวร่องนี่ก็ มักกับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะบ่มักกับบ่เอาก็ได้เพราะเตรียมมัก2ตัวถึงๆ0775นะครับเอาคอยเข้าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้ มาซอย ค่ากาแฟพ่อเพิ่นพ่อตีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยแตกเนาะพี่น้องเนาะครับเอาผมขอบคุณอะไรนะพ่อเด้อครับขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
คำนวณ ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ลาไปก่อนพี่น้อง ครับผม